สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะผู้นำของญี่ปุ่นได้แถลงต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการด้านงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับแผนการจัดซื้อขีปนาวุธโทมาฮอว์กจากสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวน สี่ร้อย ลูกโดยให้เหตุผลเกี่ยวกับความอ่อนไหวทางด้านทหาร ถ้าย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นออกรายงานเกี่ยวกับการเตรียมให้ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านเยนหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นประมาณ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อการจัดซื้อขีปนาวุธโทมาฮอว์กสำหรับปีงบประมาณถัดไปนะครับขณะเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นยืนยันการเดินหน้าแผนการเพิ่มสัดส่วนการใช้จ่ายงบประมาณกลาโหมให้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้สอดคล้องกับเกณฑ์ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตซึ่งญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศจากเอเชียที่ร่วมเป็นพันธมิตรปัจจุบันนั้นมูลค่าการใช้จ่ายด้านกลาโหมของญี่ปุ่นมีสัดส่วนอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเก้าห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และเป็นเช่นนี้มานานกว่า สิบ ปีแล้ว สถานการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับทางด้านผู้นำของญี่ปุ่นก็บอกว่าเวลานี้สถานการณ์เรื่องของความไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกโดยเฉพาะสถานการณ์เวลาที่เกาหลีเหนือนั้นเนี่ยครับได้มีการทดสอบเรื่องของขีปนาวุธโดยเฉพาะขีปนาวุธพิสัยไกลหลายครั้งที่ญี่ปุ่นนั้นก็ออกมาประท้วงนะครับและก็ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสดีของผู้นำญี่ปุ่นที่จะได้มีการสั่งซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องของโทมาฮอว์กนั้นเนี่ยสี่ร้อยลูกมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวก็ต้องรอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เขาแถลงต่อรัฐสภานั้นจะได้รับการอนุมัติจากทางด้าน รัฐสภาหรือไม่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเวลานี้ความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกและแต่ละฝ่ายนั้นก็พยายามที่จะเสริมสร้างสมรรถนะให้กับกองทัพของตัวเองหากว่าสถานการณ์นั้นบานปลายลุกลามเป็นสถานการณ์สงครามโลกที่หลายฝ่ายนั้นกำลังวิตกกังวลนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ฝากฝั่งรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนและเวลานี้ทางด้านนาโต้และสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับก็ มีการจัดหาจัดส่งอาวุธให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องซึ่งรัสเซียนั้นก็ออกมาพูดหลายครั้งนะครับว่าหากว่าจำเป็นต้องใช้นิวเคลียร์พวกเขานั้นก็ต้องทำนะครับหากว่าความมั่นคงของประเทศนั้นถูกบั่นทอนและเวลานี้ก็จะเห็นได้ว่าหลายประเทศในภูมิภาคของโลกนี้กำลังเดินหน้าในการจัดซื้อจัดหาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ